การคิดค้นปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธเจ้าในอดีต6พระองค์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสียังไม่ได้ตรัสรู้ ก่อนแต่ที่ท่านจะตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความปริวิตกอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่ท่านว่า สัตว์โลกนี้หนอถึงทั่วแล้วซึ่งความยากเข็ญ ย่อมเกิดย่อมแก่ย่อมตายย่อมจุติและย่อมอุบัติ ก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์คือชรามรณะแล้ว การออกจากทุกข์คือชรามรณะนี้จักปรากฏขึ้นได้อย่างไร ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชรามรณะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะชาตินั่นแลมีอยู่ชรามรณะจึงได้มี เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชาติจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะภพนั่นแลมีอยู่ชาติจึงได้มี เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอภพจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะอุปทานนั่นแลมีอยู่ภพจึงได้มี เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนออุปทานจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะตัณหานั่นแลมีอยู่อุปทานจึงได้มี เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอตัณหาจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะเวทนานั่นแลมีอยู่ตัณหาจึงได้มี เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอเวทนาจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะผัสสะนั่นแลมีอยู่เวทนาจึงได้มี เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอผัสสะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะสลายตนะนั่นแลมีอยู่ผัสสะจึงได้มี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอสลายตนะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่สลายตนะจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอ นามรูปจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะวิญญาณนั่นแลมีอยู่นามรูปจึงได้มี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอวิญญาณจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะสังขารนั่นแลมีอยู่วิญญาณจึงได้มี เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอสังขารทั้งหลายจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะอวิชชานั่นแลมีอยู่สังขารทั้งหลายจึงได้มี เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายดังนี้ เพราะเหตุนั้นข้อนี้จึงมีว่า
เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
ดูก่อนภิกขุทั้งหลายดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้น ในธรรมทั้งหลายที่พระองค์ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าความเกิดขึ้นพร้อมความเกิดขึ้นพร้อมดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้มีแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์ต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะชาตินั่นแลไม่มีชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้มีแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์ต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอชาติจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะภพนั่นแลไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้มีแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์ต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะอุปทานนั่นแลไม่มีภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้มีแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์ต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนออุปทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะตัณหานั่นแลไม่มีอุปทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้มีแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์ต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะเวทนานั่นแลไม่มีตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอเวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะผัสสะนั่นแลไม่มีเวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะสลายตนะนั่นแลไม่มีผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอสลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคาย ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะนามรูปนั่นแลไม่มีสลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอนามรูปจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะวิญญาณนั่นแลไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอวิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะสังขารนั่นแลไม่มีวิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอสังขารทั้งหลายจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งสังขารดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะอวิชชานั่นแลไม่มีสังขารทั้งหลายจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอวิชชาจึงมีความดับแห่งสังขารดังนี้ เพราะเหตุนั้นข้อนี้จึงมีว่า เพราะความดับแห่งอวิชชาจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ
เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น
ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายดวงตาเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้น ในธรรมทั้งหลายที่พระองค์ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ความดับไม่เหลือความดับไม่เหลือดังนี้ ดังนี้แล แม้การคิดค้นปฏิจจสมุปบาทของอดีตพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นอกจากนี้คือพระสิกขีพระเวสสภูพระกกุสันทะพระโกนาคมนะและพระกัสสปะ ก็มีเนื้อความตรงกันกับเรื่องราวอันเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าวิปัสสีนี้ทุกๆประการทุกตัวอักษร